เอาละครับวันนี้ก็จะมาสอนการ เอาเพลงนะครับที่มันไม่ติดลิขสิทธิ์เพื่อที่เราจะเอาไปตัดต่อคลิปลง YouTube อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถ หาเพลงเหล่านี้ได้นะครับจากในตัว YouTube เลยนะครับ โดยลำดับแรกนะครับให้เราเข้ามาที่ Google นะครับ แล้วก็ search ไปว่า YouTube Audio Library นะครับ เอาละครับก็ search เข้าไปนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปที่ตรงนี้เลยครับ YouTube Audio Library นะครับ ตามตรงเมาส์ของผมเลยนะครับ เมื่อเรานะครับคลิกเข้าไปนะครับมันก็จะไปยังหน้าต่างนี้ครับหน้าต่าง YouTube Audio Library นะครับ เราก็จะเห็นว่ามี list รายการเพลงเนี่ยมากมายเลยนะครับเพลงพวกนี้เนี่ย YouTube สามารถให้เราดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับ เขาจะขึ้นบอกไว้ข้างบนนะว่า free music นะครับ เราก็สามารถเลือกเพลงนะครับเลือกแนวเพลงได้ด้วยนะครับอันนี้นะครับ นี่ครับเลือกเป็นแนวอะไรก็ได้ครับแนว alternative แนวต่างๆนะครับ แล้วก็มี mood นะครับ mood นี่ก็คือเป็นประมาณว่าอารมณ์เพลงแบบไหนนะครับอารมณ์แบบ โกรธอารมณ์แบบ happy มีความสุขเลือกได้หมดเลยนะครับ นะครับมีให้เลือกนะครับหรือเราจะเลือกเป็นแบบเสียงดนตรีเปล่าๆก็ได้นะครับ เป็นเสียงกลองเสียงเบสเสียงกีตาร์นะครับเลือกได้หมดนะครับ เลือกดูกันได้นะครับแล้วก็นอกจากนี้ยังเลือกเวลาได้ด้วยนะครับว่าเอาเพลงเวลาประมาณไหนนะครับ นอกจากนี้ยังเลือกเป็นพวก Sound Effect นะครับ ก็คือเราจะเอาไปใช้เป็นเสียงโบ๊ะบะในคลิปของเรานะครับเวลาตลาหรือว่าในเวลาแบบใส่ซาวประกอบนะครับมีหลาย แนวให้เลือกเหมือนกันนะครับ เราก็สามารถเลือกดูเพลงครับเปิดฟังก็ได้นะครับเรากดเปิดฟังดูวิธีดาวน์โหลดก็ง่ายนะครับ ไปที่ตรงมุมขวามือของเราครับจะมีปุ่มดาวน์โหลดอยู่นะครับคลิกดาวน์โหลด แล้วเพลงมันก็จะโหลดมาอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วเราก็ เอาไปเปิดแล้วเอาไปใช้ได้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับในการเอาไปใช้ตัดต่อคลิปแบบไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ